โมเดลนี้นะครับเขาใส่ฟีเจอร์ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาแก้จุดบอดตรงนี้ให้หมดไปมีคลื่นอะไรแพร่อยู่ในบริเวณนั้นบ้างแล้วจัดการเลือกช่องให้เหมาะสมท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมครับนายต้นตาลครับวันนี้พบกันในช่วง sounddd รีวิวครับแล้ววันนี้ครับเรายังอยู่กันในเรื่องของไมโครโฟนไร้สายหรือไมค์ลอยนั่นเองมีท่านผู้ชมท่านใดบ้างครับที่เคยเจอปัญหาจากการใช้ไมค์ลอยไม่ว่าจะเป็นสัญญาณขาดขาดหายหายเสียงแทรกมีคลื่นรบกวนจนทำให้รู้สึกว่าไมโครโฟนไร้สายหรือไมค์ลอยเนี่ยไม่น่าใช้อีกต่อไปความจริงเป็นแบบนั้นหรือเปล่ามีสาเหตุมาจากอะไรเราจะแก้ไขป้องกันได้อย่างไรคลิปนี้มีคำตอบครับและวันนี้ผมอยู่กับไมโครโฟนนะครับต้องบอกว่าเป็นสองสีพี่น้องฮะที่ต้องบอกว่าเด็ดดวงจริงๆครับวันนี้ผมอยู่กับไมโครโฟนไร้สายจากค่าย SOUNDVISION ครับท่านผู้ชมฮะรุ่น SU แปดเก้าศูนย์ ดี และ SU เก้าเก้าศูนย์ ดี นี่แหละครับตัวที่อยู่ข้างล่างนี่เป็นพี่นะครับแล้วตัวที่อยู่ข้างบนนี่คือเป็นน้องนะครับเพราะว่าเพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยท่านผู้ชมฮะวันนี้ที่ผมหยิบยกสองโมเดลนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมเพราะว่ามีคำถามจากทางบ้านครับนะฮะบอกว่าไมโครโฟนนะครับที่เคยใช้จากที่ผ่านมาจากประสบการณ์นะฮะก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรเคยเจอฝันร้ายเกี่ยวกับการใช้งานมาในเรื่องของไมค์ลอยท่านผู้ชมหลายท่านเอาไปใช้งานแล้วเจอปัญหาว่าเจอคลื่นแทรกเจอคลื่นรบกวนสัญญาณมาขาดขาดหายหายหลายท่านก็เลยไปตีความว่าเป็นเพราะไมโครโฟนตัวนั้นน่ะยี่ห้อนั้นแบบนั้นมันไม่ดีก็เลยมีความคิดหรือมุมมองที่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นไมโครโฟนไร้สายที่มันใช้งานดีๆเนี่ยคงจะต้องเป็นไมโครโฟนที่มีราคาสูงๆราคาแพงๆหลายๆหมื่นบาทขึ้นไปท่านผู้ชมครับต้องเข้าใจหลักการทำงานของไมโครโฟนไร้สายก่อนหลักการการทำงานเขาเขาส่งสัญญาณเป็นคลื่น วิทยุรูปแบบของคลื่นสัญญาณก็มีหลากหลายรูปแบบครับไมค์ไร้สายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลื่น วี เอช เอฟ ยู เอช เอฟ คลื่น ไวเลสหรือแม้กระทั่งไมค์ลอยที่เป็นคลื่นอินฟราเรดก็มีนะผู้ชมและเจ้าคลื่นสัญญาณที่เรากำลังพูดถึงนี่แหละครับคือต้นเหตุนะฮะต้นตอสาเหตุของปัญหาจากประสบการณ์ของท่านผู้ชมเองนะครับหรือตัวผมเองจากที่ผ่านมาในการใช้งานไมค์ลอยเนี่ยตั้งแต่รุ่นถูกๆยันไปยังรุ่นแพงๆราคาสูงๆเนี่ยในการใช้งานเนี่ยมันจะมีข้อจำกัดในการใช้งานอยู่อย่างหนึ่งในเรื่องของการเลือกช่องการใช้งานไมโครโฟนที่ราคาไม่แพงนักทางผู้ผลิตเขาจะจูนช่องนะฮะตั้งช่องมา fix ช่องมาตายตัวล็อกมาตายตัวเปิดปุ๊บใช้งานทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไมโครโฟนไร้สายที่มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยจะสามารถปรับเลือกช่องการใช้งานได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งสองแบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาคลื่นแทรกคลื่นรบกวนหมดไปเพราะว่าอะไรท่านผู้ชมครับฟังตรงนี้ชัดๆเลยนะฮะเพราะว่า เราไม่สามารถมองเห็นคลื่นที่แพร่อยู่ในอากาศนั่นเองครับดังนั้นครับถ้าเราไม่สามารถมองเห็นคลื่นที่แพร่อยู่ในอากาศได้นะครับก็ทำให้เราไม่สามารถรู้ได้เลยครับว่าในบริเวณที่เราใช้งานไมโครโฟนอยู่นั้นนะครับจะมีคลื่นแทรกคลื่นรบกวนอะไรบ้างหรือเปล่าเราไปใช้งานไมโครโฟนช่องไปเบียดกับใครบ้างหรือเปล่านะครับจะมีสัญญาณอะไรเข้ามาแทรกเราบ้างหรือเปล่าท่านผู้ชมตรงนี้จุดนี้ SOUNDVISION SU แปดเก้าศูนย์ ดี และ SU เก้าเก้าศูนย์ ดี เขาใส่ฟีเจอร์ที่จะเข้ามาแก้ปัญหาแก้จุดบอดตรงนี้ให้หมดไปที่เรียกว่า Auto Scan มาให้ครับฟังก์ชัน Auto Scan ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่เห็นแปลกเลยนะครับบางท่านอาจจะเคยผ่านไมโครโฟนมาหลายรุ่นนะครับก็จะบอกว่ามันก็เลือกช่องให้เราไงสแกนช่องให้เราไงถูกต้องท่านผู้ชมเป็นการเลือกช่องเป็นการสแกนช่องให้เราแต่ต้องดูดีๆนะฮะเพราะบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยในการสแกนช่องเนี่ยมันเป็นแค่สแกนสแกนจริงๆมันเหมือนเป็นการสุ่มช่อง random ช่องให้ใช้สมมติไมค์เขามีอยู่ห้าช่องสิบช่องเขาก็จะเลือกช่องมาให้เราเหมือนเป็นการ random เป็นการสุ่มออกมานั่นเองโดยที่ไมโครโฟนเขาก็จะไม่รู้เลยว่าช่องไหนเนี่ยเป็นช่องที่ว่างอยู่เป็นช่องที่ไม่มีสัญญาณแทรกสัญญาณเบียดมีผู้ใช้งานอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับ และทีนี้ฟังก์ชัน Auto Scan ของ SOUNDVISION SU Series นะฮะในโมเดล แปดเก้าศูนย์ และ เก้าเก้าศูนย์ เป็นฟังก์ชัน Auto Scan ที่ต้องบอกว่าเป็นระบบ Frequency Analyzer ท่านผู้ชมความหมายก็คือเขาจะวิเคราะห์ก่อนว่าคลื่นที่แพร่อยู่ในบริเวณนี้ที่เรากำลังใช้งานเนี่ยนะครับหากเราจะใช้ไมโครโฟนตรงนี้มีคลื่นอะไรแพร่อยู่ในบริเวณนั้นบ้างแล้วจัดการเลือกช่องให้เหมาะสมท่านผู้ชมครับนี่เป็นความฉลาดของระบบเขานะฮะหากท่านใดที่นึกภาพไม่ออกนะให้นึกภาพง่ายๆเหมือนกับเราใช้วิทยุเพื่อจะฟังเพลงฟังที่บ้านฟังบนรถยนต์นะฮะที่ไหนก็ได้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพสมมุติว่าผมกำลังใช้วิทยุ เอฟ เอ็ม บนรถยนต์แล้วกันผมก็อยากจะฟังเพลงอ่ะ auto scan ก็มีเหมือนกันสแกนหาคลื่นโดยอัตโนมัติพอเรากดปุ่ม auto scan ปั๊บเขาก็จะควานหาคลื่นคลื่นที่มีสัญญาณที่ดีที่สุดเราก็จะได้ช่องนั้นมาฟังเพลงนะผู้ชมไม่ถูกใจก็เลื่อนเปลี่ยนไปให้ระบบมาสแกนหาช่องใหม่ให้เราระบบตรงนี้คล้ายคลึงกันแต่ทำงานตรงกันข้ามท่านผู้ชมเจ้า SU Series เนี่ยเขาจะสแกนหาช่องนะฮะที่ว่างที่สุด ไม่มีใครใช้งานเราเลือกช่องนั้นให้กับไมโครโฟนของเราหากเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม เรากด auto scan หาคลื่นเขาก็จะเลือกช่องที่มีสถานีเนี่ยแพร่เสียงออกมาเป็นช่องที่มีการถ่ายทอดสดมีการถ่ายทอดสัญญาณมาเขาจะเลือกช่องที่ชัดที่สุดให้เราในทางกลับกันไมโครโฟนจะเลือกช่องที่ว่างไม่มีคนใช้งานให้เราครับนี่แหละฮะคือ point ของเขาเลยท่านผู้ชมครับฟังก์ชันนี้จะพกได้กับไมโครโฟนไร้สายไมค์ลอยรุ่นที่มีราคาสูงๆหลายๆหมื่นบาทขึ้นไปแล้วต้องพูดอีกนะครับว่าไมโครโฟนหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับที่มีฟังก์ชัน auto scan หลายคนก็มีนะครับเขาสามารถสแกนหาคลื่นได้เช่นเดียวกันแต่ต้องบอกว่าความพิเศษของเจ้า SU Series เนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นตรงที่ว่านอกจากเขาจะทำ auto scan ได้ Frequency Analyzer ได้เขามีจอแสดงผลมาให้ด้วยท่านผู้ชมสามารถแสดงระดับความเข้มอ่อนของสัญญาณคลื่นที่แพร่อยู่ในบริเวณนั้นได้ท่านผู้ชมหากบริเวณนั้นไม่มีคลื่นรบกวนแพร่อยู่เลยกราฟก็จะราบเรียบนะฮะแต่หากมีคนใช้ไมโครโฟนอยู่บริเวณข้างเคียงสมมติห้องข้างๆใช้ไมค์ นะครับและเป็นย่านความถี่ในกลุ่มเดียวกับเราใน range เดียวกับที่เราใช้งานเขาก็จะมีกราฟเด่ขึ้นมาเลยฟึบเป็นสีเหลืองเลยเหมือนกราฟหัวใจนะท่านผู้ชมนะเด่ขึ้นมาเป็นรูปภูเขาเลยนะฮะเราก็สามารถจัดสรรช่องความถี่สำหรับการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับนี่แหละครับคือประโยชน์ของระบบ auto scan ที่เป็นมากกว่าการ auto scan ทั่วๆไปท่านผู้ชมสำหรับเจ้า SU Series ตัวนี้ฮะ ข้อดีของเขาคืออะไรท่านผู้ชมฮะนอกจากจะสแกนหาคลื่นนะฮะที่ว่างที่สุดที่เหมาะสมกับการใช้งานเป็นช่องที่ว่างโล่งนะครับท่านผู้ชมลองนึกภาพหากเราใช้งานไมโครโฟนหลายๆตัวในพื้นที่เดียวกันเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดไมโครโฟนทั่วๆไปไม่มีระบบ auto scan เราก็ต้องเลือกช่องให้มันห่างกันนะต้องเลือกช่องละนะครับต้องมานั่งเลือกเองนะครับปรับที่หน้าเครื่องนะฮะหรือบางทีมีคลื่นแทรกก็ต้องนั่งปรับเปลี่ยนกันไปนั่งควานหาช่องกันไปท่านผู้ชมระบบตรงนี้ช่วยท่านได้นะครับแค่กด auto scan ปุ่มเดียวนะครับไมโครโฟนแต่ละตัวจะจัดสรรช่องการใช้งานให้ท่านโดยอัตโนมัติสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับจะเหมาะกับใครยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆท่านผู้ชมสถาบันการศึกษาหน่วยงานนะโรงเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยห้องเรียนเนี่ยต่อกันเยอะๆแล้วอาจารย์ผู้สอนจำเป็นต้องใช้ไมค์ลอยเพื่อความคล่องตัวในการใช้งานท่านผู้ชมครับฟังก์ชันตรงนี้แหละทำให้เราสามารถที่จะวิเคราะห์คลื่นนะฮะและเลือกช่องการใช้งานให้เหมาะสมท่านผู้ชมครับเราจะได้ใช้งานไมโครโฟนได้อย่างมีประสิทธิภาพและก็ราบรื่นตลอดการใช้งานครับท่านผู้ชมครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ดีๆฮะที่อยู่ในไมโครโฟนไร้สายนะ SU Series จากค่าย SOUNDVISION ท่านผู้ชมครับครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากทีมงานขายทุกช่องทางเช่นเคยครับหรือเบื้องต้นเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะฮะลองคลิกดูรายละเอียดสินค้าเช็คของเช็คราคาได้ครับผมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sounddd dot shop ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณที่สละเวลารับชมสำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ